สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แบบบ้านชั้นเดียว 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว พื้นที่ 120 ตารางเมตร บ้านชั้นเดียวเป็นอีกหนึ่งลักษณะบ้านที่คนทั่วไปให้ความสนใจ อาจจะเพราะเป็นบ้านที่มีราคาก่อสร้างไม่มาก เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นสร้างครอบครัว หรือไม่ต้องการสร้างบ้านหลังใหญ่โตมากนัก วันนี้ขอแนะนำแบบบ้านชั้นเดียวราคาไม่เกิน 650,000 บาท มาให้เพื่อนได้ดูเป็นแบบกัน แบบบ้านชั้นเดียว 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว พื้นที่ 120 ตารางเมตร บ้านยกพื้นสูงแบบไทยๆ หลังคาทรงเพิงหมาแหงน และคลุมโทนด้วยสีเทาอมฟ้าขาวที่ทำให้รู้สึกเย็นสบายตา ด้านข้างมีหน้าต่างเพียงพอกับแสงสว่างภายในบ้านตอนกลางวัน จึงไม่จำเป็นต้องเปิดไฟภายในบ้าน ด้านหน้ามีบันไดขึ้นไปในตัวบ้านพร้อมระเบียงหน้าบ้านไว้นั่งกินลมชมวิว ภายในบ้านตกแต่งด้วยผ้าม่านแบบโล่งสบายตา พื้นกระเบื้องลายหินอ่อนให้ความรู้สึกเย็นสบาย ฝ้าเป็นฝ้าหลุมตกแต่งโคมไฟทันสมัย ขนาดกระทัดรัดดูแลง่าย ประตูทางเข้าบ้านเป็นกระจกคุม ด้านผ้าม่านสีสดใส แบบบ้านชั้นเดียว 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว พื้นที่ 120 ตารางเมตร บ้านหลังนี้ใช้งบประมาณหมดไปแล้ว 650,000 บาท ถือว่าสวยและน่าอยู่แบบอบอุ่นมากๆเลยก็ว่าได้ ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย 100% เหลือเก็บรายละเอียดทยอยซื้อของเข้าบ้านก็น่าอยู่มากๆเลย ขอขอบคุณข้อมูลจาก kaijeaw.in.th ขอบคุณครับ